แฟนเพจ Bew PaKorn นะครับก็มีตัวละครของ map Toilet Tower Defense ขายด้วยนะครับก็สามารถทักเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Bew PaKorn ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้นะครับแล้วก็จะแปะไว้ให้ปักหมุดด้วยนะครับทุกคนร้านมารุช็อปร้านเติม Robux อันดับหนึ่งของเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux แบบ ID Pass ที่ราคาโคตรถูกระบบ gift game pass ใน map ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy หรือแบบอื่นๆบริการจำหน่าย ID เกม map ต่างๆและรวมไปถึงไก่ตัน Blox Fruits หรือไก่เพชร Anime Adventure บริการกดเพชรหรือกดไอเทมต่างๆในเกม Roblox แทบทุก map สามารถเข้ามาเลือกใช้บริการเยอะแยะมากมายได้ที่มารุช็อปแปะลิงก์ให้ใต้คลิปละ โอเคละครับทุกคนวันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับผมแต่ว่าในวันนี้นะครับผมจะไม่ได้มาทำการพาลงด่านหรืออะไรทั้งนั้นนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมมีหัวข้อหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆที่จะมาทำคลิปแล้วก็พูดคุยกับทุกคนนะครับนั่นก็คือเรื่องของรายได้ของ map Toilet Tower Defense นั่นเองนะครับทุกคนก็คือก่อนหน้านี้นะครับก็มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์กันนะครับว่า Toilet Tower Defense เนี่ยไปก๊อปลิขสิทธิ์ของ Skibidi Toilet มานั่นเองนะครับที่เรารู้ๆกันซึ่งทำให้ map นี้เนี่ยถูกปิดไปประมาณ 3 สัปดาห์เลยนั่นเองนะครับทุกคนแล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาทำการคำนวณรายได้ของ map นี้กันนะครับว่าจะมีมากมายมหาศาลสักแค่ไหนนะครับถึงขั้นที่แบบว่าถึงต้องมีการฟ้องกันแล้วก็มีแบบว่าให้ปิด map อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนี้ก็เปิดมาแล้วนะเขาเคลียร์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นการคาดเดาคาดการณ์และคำนวณของผมเองทั้งสิ้นนะครับผมคืออาจจะไม่ได้ถูกต้องไม่ใช่อาจหรอกคือมันไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันน่าจะประมาณได้นะครับทุกคนแล้วก็ผมขอบอกก่อนเลยนะว่าตอนประถมมัธยมเนี่ยม.ปลายหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมคณิตศาสตร์ผมเกรดแย่มากนะครับแล้วก็ตอนมหาลัยผมก็ไม่ได้เรียนเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมคำนวณผิดพลาดหรือใช้วิธีการคำนวณที่ค่อนข้างที่จะโง่นิดนึงนะครับต้องยอมรับเลยก็อย่าเพิ่งว่ากันนะครับโอเคนะย้ำนะครับผมย้ำย้ำแล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งว่ารายได้ในแบบนี้เกิดจากการคำนวณของผมทั้งนั้นเลยนะครับไม่ได้แบบว่าเจ้าของเขามาเปิดเผยอะไรนะครับซึ่งแบบนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะคำนวณได้ง่ายนะครับเพราะว่ามันมีอย่างนี้ครับทุกคนมันมีตัวละครเนี่ยที่เรามีนะครับในกระเป๋าเนี่ยมันบอกเราหมดเลยนะครับว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมันมีกี่ตัวนะครับเราก็เลยสามารถที่จะคำนวณได้แบบคร่าวๆนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องขอเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าคนที่ทำ map Roblox เนี่ยนะครับผมซึ่งผมก็ทำนะครับผมก็เลยรู้นะเวลาที่เราได้รายได้จากผู้เล่นนะครับเวลาที่เราได้รายได้จากผู้เล่นนะครับทุกคนทาง Roblox เนี่ยจะหักจากเราไป 30% นะครับสมมติว่า map ผมเนี่ยขาย Robux ได้ 1,000 Robux นะครับทาง Roblox เนี่ยก็จะหักไป 30% นั่นก็คือ 300 Robux นะครับและผมเนี่ยจะได้รับ700 Robux นั่นเองนะครับอันนี้คือเป็นวิธีที่ Roblox เขาแบ่งกันกับเจ้าของ map นั่นเองนะฮะแล้วก็ในวันนี้นะครับที่เราจะมาคำนวณกันแล้วผมว่ามันดูง่ายเนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเริ่มแรกเลยนะครับตัวละครที่มันอยู่ในตู้ Summon Unit เนี่ยนะครับผมจะไม่เอามารวมเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นของฟรีนะครับก็คือสายฟรีเนี่ยสามารถหาได้ถึงแม้ว่า อาจจะมีบางคนนะครับที่แบบสายรวยจริงๆฝรั่งอะไรเงี้ยครับเขาซื้อเงินตรงนี้เพื่อที่จะเอาไปสุ่มอะไรเงี้ยครับก็อาจจะมีนะแต่ผมอาจจะบวกให้นิดนึงนะครับโอเคล่ะก่อนอื่นเลยนะครับวิธีที่เราจะมาคำนวณกันนะครับในส่วนของรายได้แบบนี้นะครับผมจะมาคำนวณกล่องของ Engineer ก่อนก็แล้วกันนะครับผมและในแพ็คนี้นะครับผม1กล่องเนี่ยเขาขายอยู่ที่199 Robux นะครับแล้วก็ถ้า10กล่องเลยนะเขาจะขายอยู่ที่149 Robux นะครับนั่นแสดงว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อทีละ10กล่องเนี่ยเราจะได้จ่ายในราคา149 Robux นั่นเองนะครับทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนจะงงหรือเปล่านะฮะไม่น่างงเนาะเรื่องง่ายๆและผมจะตีคำนวณเป็นกล่องนี้เนี่ยจะอยู่ที่ราคา149 Robux ต่อกล่องก็แล้วกันนะครับคืออันนี้คำนวณให้แบบต่ำๆเลยนะครับผมต่ำๆที่จะสามารถเป็นไปได้เลยนะฮะและทีนี้ครับวิธีที่เราจะรู้ว่ากล่องนี้เนี่ยขายออกไปกี่กล่องแล้วมันง่ายมากนะครับทุกคนคือกล่องนี้เนี่ยมันไม่สามารถหาได้จากอย่างอื่นเลยนอกจากที่จะซื้อ Robux แล้วก็เติมซื้อกล่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราบวกง่ายมากเลยครับทุกคนนั่นก็คือนี่เลยครับจำนวนของตัวเงินนะครับตอนนี้เนี่ยมีอยู่1,180,000 กว่าตัวนะครับอันนี้คือเท่ากับว่ากล่องนี้เนี่ยถูกซื้อไปแล้วนะครับจำนวน 1,180,000 กล่องนั่นเองนะครับทุกคน แล้วก็ต่อไปนะครับผมนั่นก็คือตัวนี้นะครับก็มีอยู่ทั้งหมดในเกมตอนนี้นะครับ 490,000 ตัวนะครับนั่นก็แสดงว่ากล่อง Engineer กล่องนี้นะครับผมกล่องนี้เลยก็ถูกเปิดไปเพิ่มอีก 490,000 ตัวนั่นเองนะครับผมแล้วก็ Engineer นะครับผมก็มีอยู่ทั้งหมด 17,100 ตัวนะครับผมและทีนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการบวกเลขกันนะครับทุกคนก็คือตัวแรกเลยนะครับก็จะมีจำนวน1 ล้านนะครับผมแล้วก็ 180,000 แล้วกันนะครับผมอันนี้ตีคร่าวๆกลมๆต่ำๆเลยนะครับแล้วเราก็มาบวกกับตัวที่2นะครับนั่นก็คือตัวนี้นะครับก็มีทั้งหมด 490,000 ตัวนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับเราก็มาบวกอีกกับ Engineer นะครับผมก็บวกไปเลย 70,000 แล้วก็ 70,000 เท่าไหร่วะ7เอ้ยไม่ใช่ 17,000 แล้วก็อีก 100 ตัวนั่นเองนะครับผมก็เท่ากับนี่เลยครับทั้งหมดเนี่ยก็เท่ากับว่ากล่องนี้เนี่ยนะครับกล่องสุ่ม Engineer เนี่ยนะครับผมถูกเปิดไปแล้ว 1,687,100 กล่องเท่าที่เรามองเห็นนะครับแต่ว่ามีเยอะกว่านี้แน่นอนนะฮะอันนี้คือแบบว่าเศษๆไงเศษๆเราไม่ต้องนับนะครับและทีนี้เนี่ยพอมันมีจำนวนนี้แล้วนะครับผมก็เหมือนที่ผมบอกไว้ครับว่าผมตีให้กล่องนี้เนี่ยราคาอยู่ที่149 Robux นะครับเราก็เอาจำนวน 1,600,000 กว่ากล่องเนี่ยนะครับมาคูณกันนะครับผมกับ149 Robux นั่นเองนะครับจะได้ตัวเลขคือนี่เลยครับ เฉพาะแพ็ค Engineer นะทุกคน map นี้นะครับได้ Robux ไปถึง 250 ล้านนะครับทุกคน Robux นะ250 ล้าน Robux นะครับผมฟังไม่ผิดครับแค่แพ็คนี้แพ็คเดียวนะครับบอกเลยว่าโคตรตึงและทีนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่ามันจะโดน Roblox เนี่ยนะครับหักไป 30% งั้นเราก็ลบกับ 30% เลยนะครับผมก็ลบไป 75 ล้าน Robux นะครับก็ทาง map เนี่ยจะได้ต่ำๆเลยคร่าวๆต่ำที่สุดเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็คือ 175 ล้าน Robux นะครับแต่ผมเชื่อว่าคือผมตีราคาต่ำไงแต่ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะมีสัก 200 ล้านได้นะครับแต่ว่าผมจะตีราคาที่มันต่ำสุดนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะแพ็ค Engineer เราทดไว้ในใจนะครับมีอยู่แล้วในกระเป๋า 175 ล้าน Robux นะฮะตอนนี้และต่อไปนะครับผมขอปิดตรงนี้ไว้ก่อนเรามาดูกันพี่แพ็คถัดไปนะครับอันนี้จะเป็นแพ็คที่ซื้อด้วยราคาแบบตรงๆไม่ต้องสุ่มนะครับแล้วก็คำนวณง่ายมากอันนี้ไม่ต้องคำนวณแบบว่าผิดพลาดอะไรเลยนะครับเอาแบบชัดเจนนะครับผมก็เรามาคิดกันเลยนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับผมถูกซื้อไปทั้งหมดเนี่ย 82,500 ตัวนะครับเดี๋ยวเราก็ทดไว้ในใจเหมือนเดิมนะครับผมทดไว้ในใจ ใจเจ้านะครับผมอ่ะมาเดี๋ยวเปิดขึ้นมาก่อนนี่เลยทดขึ้นมานะครับผม 82,500 อ่ะนี่เลย 82,500 นะครับแล้วก็มันเป็นราคาเดียวกันนะครับ3ตัวนี้ผมจะบวกกันเลยนะครับแล้วก็บวกกับคิริโตะนะครับผมมีถึง 422,000 ตัวนะครับ 422,000 ตัวแล้วก็บวกกับตัวที่3นะครับนั่นก็คือ Titan cameraman นะครับนั่นก็คือ 400,000 เท่าไหร่วะเนี่ย 472,000 ตัวนะครับผมนี่เลยอ่ะก็คำนวณออกมาแล้วนะครับ3ตัวนี้นะครับถูกขายไปแล้ว 16,500 ตัวนะครับผมรวมกัน แล้วทีนี้ง่ายมากเลยครับ ก็ทุกตัวมันราคา 199 Robux นะครับ เราก็แค่เอามาคูณกับ 199 นะครับผมอ่ะเท่ากับนี่เลยครับ นี่คือแค่ 3 ตัวนี้นะฮะ ราคาที่แบบนี้ได้ไปจากการขาย 3 ตัวละครนี้นะครับผมนั่นก็คือ 194,323,500 Robux นะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมครับ ก็หักให้กับ Roblox 30% นะครับผมหักไป 30% ก็เหลืออยู่ทั้งหมด 136 ล้านประมาณ Robux นะครับผม อ่ะ เราก็ทอดเอาไว้ในใจเจ้าในเจ้าใจเจ้าเหมือนเดิมนะครับผม โอเค และตัวต่อไปนั่นก็คือ TV Woman นั่นเองนะครับ เพราะว่าราคามันแค่ 99 Robux นะครับ ราคาแตกต่างนิดนึงนะครับ ก็จะบวกต่างหาก อันนี้ก็ TV Woman นะครับ มีทั้งหมด322,000 ตัวนะครับ นี่เลย 322,000 ตัวนะครับ เราก็เอามาคูณกับราคา นั่นก็คือ 99 Robux นะครับผม นี่ได้มา 31 ล้านนะครับ หักให้ Roblox 30% นะครับผม นี่เลย ก็ได้มาทั้งหมดจากการขาย TV Woman ตัวเดียวนะครับ 22 ล้าน Robux ครับอายโคตรรวยบอกเลย ขาย TV Woman คือมึงก็รวยแล้วอ่ะเอาจริง อ่ะ นี่เลยฮะ เราก็โทษนะเว้ยนี่พอแล้วพอแล้วทดไว้เหมือนเดิมนะครับผม อ่ะ ก็ดูครับ เรื่องของลิขสิทธิ์เนี่ย ทุกคนคิดดูสิ มันรุนแรงสักแค่ไหน กวาดรายได้ไปเยอะแค่ไหนนะครับ เพียงแค่สร้าง TV Woman ขึ้นมาเนี่ยนะครับผมTV Woman ที่โผล่ออกมาในตอนไม่ถึงนาทีอ่ะน่าจะแบบรวมๆสัก 30 วิได้นะครับผม เอามาทำตัวละครใน Roblox นะครับ แล้วก็โดนขายไปเนี่ยราคา โอ้โห คือมันมหาศาลมากๆเลยนะครับทุกคน โอเค เรามากันต่อนะครับผมที่แพ็คต่อไปนะครับ อันนี้เนี่ยเริ่มจะเป็นวิธีคิดของผมเองแล้วนะครับ ว่ามันควรจะประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะมาซื้อแพ็คนี้นะครับเล่นสัก100 คนเนี่ยก็อาจจะมีไม่สักกี่คนนะครับที่มาซื้อนะครับผมก็คูณ 2 เงินคูณ2 lucky นะฮะเอาเป็นว่าผมจะตีอย่างนี้ละกันนะครับ มันมีวิธีดูอยู่ว่าคนเข้ามาเล่นแบบนี้เนี่ยกี่คนครับ ซึ่งมันง่ายมากเลยทุกคนนั่นก็คือนี่ครับเข้ามาที่ unit เลยนะครับ แล้วทุกคนจะต้องมีตัวละครเริ่มแรกที่มันแจกให้ครับ นี่เลยง่ายมากๆนะครับผมนี่แล้วก็เราจะเห็นตัวละครนี้นะครับ ซึ่งมันบอกยอดทั้งหมดนั่นก็คือ 23.6 ล้านตัวนะครับ นั่นก็เท่ากับว่ามี ID Roblox มาเล่นแบบนี้เนี่ย 23.6 ล้าน ID แล้วนะครับทุกคนชัดเจนมากๆนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ย แล้วผมจะทำการตีเพียงแค่สัก 10% นะครับนั่นก็คือ100คนเนี่ยจะมีคนเติมแพ็คนี้นะครับผมจะมีคนเติมเพียงแค่10คนเท่านั้นนะครับและเรามาลองคำนวณดูกันนะครับว่าเพียงแค่10คนเนี่ย 10% ที่เติมนะซึ่งจริงๆผมว่าอาจจะมากกว่านี้หรืออาจจะน้อยกว่านี้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าอันนี้เนี่ยมันคือการคาดเดานะครับเดี๋ยวเรามาลองคำนวณกันนะครับว่าแพ็ค lucky เนี่ยถ้าเกิดซื้อ 10% นะครับนั่นก็คือประมาณ2,300,000 คนนะครับผมจะตีเป็น2,300,000 คนแล้วกันนะครับว่าจะได้ไปเท่าไหร่นะครับโอเคนะ2,300,000นะครับผมคูณกับ199นะครับผมอันนี้คือแพ็ค lucky นะโห400เลยเหรอ400กว่าล้านเลยเหรอพี่ทุกคนคิดว่ามันจะถึง10คนไหมวะแต่ผมเอาตีประมาณนี้ละกันนะครับตีประมาณนี้ละกันผมว่าคนเล่น100คนเนี่ยอาจจะเติมสัก10คนละกันนะครับเพราะว่าราคามันถูกด้วยนะคือขนาดแบบแพงๆเรายังเติมได้อะผมว่าแค่199 Robux เนี่ย 10% ผมว่าคนเติมนะครับผมฟันธงแบบนี้แล้วกันซึ่งผมในใจนะคิดว่าเยอะกว่านี้ด้วยทีนี้เราก็มาลบครับ 30% นะครับผมก็คืนให้ Roblox ไปโอ้โห100กว่าล้านเลยนะเนี่ย Roblox แม่งโคตรรวยแล้วก็ได้มา320ล้าน Robux นะครับผมแล้วก็เอาบวกเศษให้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็แพ็คเงินคูณ2ผมว่าคนเติมเยอะอันนี้คนเติมเยอะแน่นอนนะครับใครเล่นแบบนี้เนี่ยแค่99 Robux ผมมองว่าเขาเติมแน่นอนซึ่งผมขอคิดว่านะครับผมคิดว่าคนเติมประมาณ 30% นะครับซึ่ง 30% เนี่ยก็จะคำนวณออกมาได้ประมาณ 6.9 ล้านคนนะครับผมที่เติมแพ็คนี้นะครับ 6.9 ล้านคนนะครับแล้วก็มาคูณกับราคานะครับ99 Robux นะทุกคนก็ได้มาถึง683ล้าน Robux ครับทุกคนโคตรรวยสุลต่านอ่ะผมบอกเลยแล้วก็ลบกับ Roblox หักไป 30% นะครับผมก็นี่โห Roblox หักไปดูดิรายได้ของแพลตฟอร์มโคตรตึงนะครับนี่แล้วก็ได้มา478ล้าน Robux นะครับ 478.1 แสนแสนเจ็ดนะครับผมทดไว้ในใจแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาบวกกันอีกทีนึงนะฮะแล้วก็แพ็คพวกนี้ครับคือแพ็คพวกนี้ผมมองว่าน้อยคนจะเติมนะครับเด็กๆส่วนมากเด็กๆจะเล่นนะครับก็จะมีกลุ่มแบบกลุ่มเติมไม่เยอะนะครับเอาเป็นว่าผมให้ฟรีผมไม่นึกเลยผมไม่คิดทุกคนลองไปนึกเล่นๆกันละกันผมว่านะพูดเล่นๆเลยผมว่าอันเนี้ยน่าจะได้ไปสัก100 ล้าน Robux ไม่ต่ำกว่านี้ผมว่านะอันนี้คือพูดเล่นๆกันนะครับโอเคแล้วก็แพ็คข้างล่างนี้นะครับผมก็คิดว่าผมจะไม่นับเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามันนับไม่ได้จริงๆครับคือมันกะไม่ได้จริงๆว่ามันจะมีคนเติมจริงๆหรือเปล่านะครับแต่ว่าคนไทยเนี่ยผมมองว่าไม่น่าจะมีใครเติมนะครับแต่ว่าด้วยความที่ฝรั่งเนี่ยมันอาจจะเติมนะครับเอาเป็นว่าผมก็ไม่นับก็แล้วกันหรือว่าขอนะผมขอนิดนึงทุกคนผมขอให้2อย่างเนี้ยนะครับผมจากที่เราคำนวณมานะจากที่เราคำนวณข้างบนมาเนี่ยผมขอ2อย่างเนี้ยสัก50ล้าน Robux ละกันเอ้ยเอาต่ำๆเลย30ล้าน Robux พอนะครับตรงนี้อ่ะก็ขออนุญาตทดเอาไว้ในใจก่อนนะครับ 30 ล้าน Robux นะด้วย 2 แพ็คนี้นะครับอันนี้คือมั่วจัดๆเลยไม่มีหลักการอะไรเลยนะครับแล้วก็นี่ครับแพ็คเพชรครับซึ่งแพ็คเพชรเนี่ยสามารถคำนวณได้จากกล่อง spider นะครับแต่อันเนี้ยผมก็ต้องบอกเลยว่าโคตรมั่วเช่นเดียวกันเพราะว่าแต่ละ ID นะครับที่สมัครเข้ามาเนี่ยมันก็จะมี quest ประจำวันประจำสัปดาห์นะครับซึ่งก็จะได้เพชรอยู่บ้างนะครับได้เพชรอยู่บ้างมันก็เลยจะมีเพชรแบบว่า trade รวมๆกันสมมติว่าทุกตัวเนี่ยที่เล่นนะครับผม trade เพชรไปรวมอยู่ในตัวเดียวเนี่ยผมว่าเพชรน่าจะเยอะพอสมควรอยู่นะครับผมคืออันเนี้ยเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะต้องคำนวณยังไงเลยนะครับแต่ว่าผมจะขอคำนวณแบบมั่วๆและคร่าวๆก็แล้วกันนะครับก็คือเราก็มารวมเลยนะครับเฮ้ยก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า 10,000 เพชรเนี่ยนะครับผมมันจะเท่ากับ 10,000 Robux นะครับแล้วก็แสดงว่า 10 กล่องนะครับผมมันจะเท่ากับ 2,000 Robux นะเพราะว่าราคา Robux กับราคาเพชรเนี่ยมันเท่ากันนะครับทุกคนน่าจะตามทันนะครับผมนั่นก็เท่ากับว่า 1 กล่องนะครับผมจะเท่ากับ 199 Robux นั่นเองนะครับแล้วก็มาดูครับจำนวนที่มีนะครับลำโพง spider นะครับผม camera Spider แล้วก็ TV Spider นะครับก็จะมีประมาณนี้นะฮะซึ่งเอามาบวกกันแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับเพราะว่าเพชรเนี่ยมันสามารถหากันได้ง่ายๆเลยนะครับจาก quest ประจำวันหรือ quest ประจำสัปดาห์นะครับผมซึ่งผมคิดว่าแพ็คนี้เนี่ยเอาจริงคนเติมเยอะนะแล้วก็ตอนนี้นะครับเราไม่สามารถเทียบได้เลยนะครับเพราะว่าเพชรที่อยู่ในตัวละครณตอนนี้ที่ยังไม่ถูกใช้งานเนี่ยมันจะมีเยอะมากมายมหาศาลแค่ไหนนะครับทุกคนแล้วก็เพชรที่นำมาเปิดเนี่ยจริงๆเพชรที่นำมาเปิดเราคำนวณได้ไงแต่ว่าเพชรที่เหลืออยู่ตอนนี้เนี่ยมันมากมายมหาศาลแค่ไหนเนี่ยเราไม่รู้นะครับซึ่งผมขออนุญาตคิดอย่างนี้นะครับผมขอคิดว่ามีเพชรฟรีเปิดไปครึ่งหนึ่งแล้วก็มีเพชรเติมเปิดไปครึ่งหนึ่งก็แล้วกันนะครับโอเคนะก็แสดงว่านะครับผมตอนนี้ขอเปิดเครื่องคิดเลขขึ้นมาก็แสดงว่าตอนนี้นะครับตัวละครมี468นะครับ400,000 กว่าตัวนะครับแล้วก็บวกกับบวก 200,000 200,000 พอดีเลยนะครับแล้วก็บวก600เท่าไหร่วะเนี่ย675 ตัวนะครับนี่เลยแล้วก็ผมจะเอาไปหาร2นะครับนั่นก็คือครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นเพชรฟรีแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นเพชรเติมนะครับผมหาร 2 ลงไปนะครับผมเรียบร้อยแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราก็เอาตรงนี้นะครับมาคูณกับราคา Robux ก็คือราคากล่องนั่นเองซึ่งเราตีไปก็200 Robux นะครับผมนี่เลย200 Robux ตีเข้าไปก็จะประมาณ66 ล้าน Robux นะครับซึ่งผมคิดว่ามันไม่น่าจะน้อยขนาดนี้ผมว่าแพ็คนี้มันต้องได้เยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าก็เลขออกมาแบบนี้ก็ตีไปแล้วกันนะครับ66 ล้านนะฮะ66,867,500นะครับนี่เลยเรียบร้อยก็ ทนเอาไว้ในใจเสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็มาไล่เรียงกันนิดนึงนะครับก็แพ็คนี้คิดไปแล้วนี่คิดไปแล้วนี่คิดไปแล้วคิดไปแล้วคิดไปแล้วคิดแล้วหมดแล้วนะครับคือช่องทางการขายของแบบนี้เนี่ยหมดแล้วนะครับผมหลังจากนั้นเราก็จะมาบวกทุกอย่างที่เราเธอดูไว้นี่โอ้ยน้องน่าจะเบื่อแล้วมุกนี้โอเคมาบวกกันเลยนะครับแพ็คแรกที่ผมทดเอาไว้นะครับผมจำนวน175,964,530นะครับผมแล้วก็บวกกับ1 3 6 0 2 4 5 0แล้วก็บวกกับ22 3 1 4 6 0 0แล้วก็ บวกกับโอ้320 ล้านอันนี้ของกลมๆเลยแล้วกัน320 ล้านของกลมๆแล้วก็บวกกับอีกโอ้โห400 กว่าล้านไอ้เชี่ยคือเกินไปเปล่าอ่ะ478 ล้านอันนี้ก็ขอกลมๆเหมือนเดิมแล้วกันนะครับผมแล้วก็บวกกับ30 ล้านแล้วก็บวกกับ66 ล้าน867,000อ่ะงี้แล้วกันนะครับผมนี่เลยครับและนี่คือที่ผมทำคำนวณออกมาได้นะครับสำหรับรายได้ของ Map Toilet Tower Defense นะครับซึ่งย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคือความคิดของผมคนเดียวเท่านั้นการคำนวณของผมคนเดียวเท่านั้นนะครับไม่ถูกแน่นอนผิดแน่นอนนะครับแต่ว่าน่าจะใกล้เคียงนั่นเองนะครับผมก็ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับนี่แหละครับความสำคัญของเรื่องลิขสิทธิ์นะครับผมที่มีประเด็นไปทำให้แมปโดนปิดไป3 สัปดาห์นะครับผมพอทุกคนเห็นตัวเลขตรงนี้แล้วเนี่ยน่าจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งและมากขึ้นนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระหรือว่าชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Bew PaKorn ไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ Toilet Tower Defense บ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการลงด่านต่างๆนะครับเดี๋ยวหาทริคมาแชร์อะไรต่างๆนะครับผมก็กดติดตามไว้แล้วกันกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันเย้